วันนี้เรามากินร้านอาหารนะคะ พี่บอยพามาเที่ยวแล้วก็พามากินสเต็ก กับเครป chicken อ่ะพี่บอย
ทีโบนนะครับดูว่าทีโบนที่ร้านอาหารทำจะสู้ฝีมือเชฟบอยได้หรือเปล่า
โอ้
อันนี้เป็นแบบ medium rare
medium เลยเปล่ามันไม่ค่อยแลเลยนะ
เหมือนจะเป็นค่อนไปทาง medium มากกว่า
เป็นไงฮะ
อืม อืม
อ่ะพี่บอยลองชิมอันนี้ด้วย
มันกรอบ
เป็นเครปไก่ซอส สั่งแบบคุ้นเคย mushroom sauce กลัวกินบันอะไรบันจ๋าอะไรมันไม่ได้
โหเป็นเครปเนาะ
เป็นเครป อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยมากเลยละอ่า
อร่อยเลย
อร่อยเลย นวลเนียนนะคะ ถือว่าคะแนนอาหารให้กี่คะแนนคะ
ก็เหมาะเขาเรียกว่าอะไรอะสมกับที่เป็นอาหารนอกบ้านอะ
เออ <laughs>